นะคะพี่ๆ
สำหรับทุกท่านรู้ไหมคะว่าโรคอ้วนเนี้ยเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆได้อีกมากมายซึ่งเป็นโรคติดต่อไม่เรื้อรังนะคะน้องปอยมีโรคอะไรกันบ้างคะทุกคนทราบไหมเอ่ย
โรคติดต่อไม่เรื้อรังมีอะไรจ๊ะ
มาตรวจสุขภาพค่ะ
ภาพแต่ยังไม่ทราบว่าเรามีโรคประจำตัวอะไรบ้างใช่ไหมคะอาหารที่เรากินเข้าไปนะคะเป็นวิธีการวางแผนในการ
เฉลยค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ต้องค่ะเก่งมากๆเลยนะคะของเรา
จำง่ายไหม 1ค่ะเท่ากับ1ทัพพีนะคะเท่ากับ9ก็1ทัพพีเหมือนกันถ้าเป็นประเภทข้าวเหนียวเท่าไหร่คะ ครึ่งทัพพีเท่านั้นเอง
ทุกท่านนะคะสนใจติดต่อได้หลังบูธข้างหลังได้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะไปข้อต่อไปเลยไหมคะพร้อมไหมด้านหลังหนูขอดูมือหน่อยนะด้านหน้าเขาเก็บรางวัลไปเรียบแล้ว
ค่ะรางวัลยังเหลือเยอะมาก
ไปต่อข้อที่ 3เลยค่ะไปต่อข้อที่3 มีการใครนะคะอยากได้รับความรู้อื่นๆต่างๆอีกมากมายที่เราทำไว้นะคะสามารถกดติดตามได้ที่ช่อง
เพิ่มแล้วก็
TikTok นะคะ Lifestyle Medicine Clinic ศูนย์อนามัยที่6ชลบุรีหรือว่าเพจ Facebook นะคะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพศูนย์อนามัยที่6ชลบุรีนะคะ มีใครไม่เหมือนเพื่อนไหมเนาะ ไปข้างบน ออกปุ่มบริหารสมองนะคะเป็นการนวดแผ่นปลาร้าเบาๆ6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16นะคะมาค่ะซึ่งก็เป็นกำลังใจที่จะทำให้เราเนี่ยพัฒนางานต่อๆไปแล้วก็คิดว่าในอนาคตถ้ามีโอกาสในการ ร่วมประกวดอีกเราก็จะผลิตสื่อดีๆแบบนี้มาให้ทุกท่านชมอีกนะคะวันนี้ขออนุญาตเปิดคลิปให้ทุกท่านชมนะคะหน้าตานักแสดงก็จะคุ้นๆอยู่แถวๆนี้แหละนะคะ คลิปพร้อมนะจ๊ะ ขอเสียง นะคะเดี๋ยวรอดูอีกรอบหนึ่งอันนี้เดี๋ยวหนูจะมี gift voucher แจกเพิ่มอยากให้ทุกท่านใช้ voucher วันนี้เดี๋ยวขอคนละ และขอเรียนเชิญนายแพทย์ปัทวีรักสุธี
สุขภาพชีวิต และก็สุขภาพโดยรวมของประชาชนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะฮะ ก็ดังนั้นเพื่อเป็นการตอบสนองต่อปัญหานี้ ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพศูนย์อนามัยที่ 6 ชลบุรีเนี่ยจึงได้จัดตั้งคลินิกปั้นหุ่นขึ้น เพื่อเป็นศูนย์กลางในการให้ความรู้และคำปรึกษาที่ถูกต้องแก่ผู้ที่ต้องการจะดูแลสุขภาพของตนเอง โดยมุ่งเน้นแนวทางการลดน้ำหนักที่ปลอดภัยและเพื่อป้องกันการกลับมาอ้วนซ้ำ 2. ปรับปรุงสุขภาพโดยรวม ช่วยลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรัง เช่น เบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจและหลอดเลือด รวมถึงปรับปรุงค่าสุขภาพต่างๆ เช่น ระดับน้ำตาลและไขมันในเลือด และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมืออย่างดีจากทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ
เรียนผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ เรียน อาจารย์หมอนะครับ พยาบาลนะฮะ เภสัชนะครับ ทีมงานของพวกเราทุกคนศูนย์ ก็ อย่างนี้ครับผมเล็งเห็นว่าการ ควบคุมน้ำหนักมันดีกับหลายเรื่องนะครับ จริงๆเรื่องการควบคุมน้ำหนักเป็นเรื่องที่โอ้รู้กันมานานแล้วนะ30 40 50 ปี แต่ทำไม 55% ของคนไทยยังมีน้ำหนักเกิน ผมมองอย่างนี้ฮะผมมองว่า ในปัจจุบันธุรกิจการ ขาย นะขายตรงการที่มันโลกมันเปลี่ยน ทุกคนพยายามจะขายสิ่งที่น่ากินแข่งกันนะครับ ร้านสะดวกซื้อก็มีมากมายเราสามารถเข้าร้านสะดวกซื้อได้ ทุกๆ 2-5 กิโลก็จะมีร้านสะดวกซื้อทำให้ เราสามารถเข้าถึงผลิตภัณฑ์ที่ มันทำให้เราอ้วนขึ้นได้ โดยที่ เราก็ไม่รู้ตัวนะครับว่าสิ่งเหล่านั้นมันกินแล้วมันทำให้เราอ้วน พอมองย้อนกลับไป ทุกคนลองย้อนกลับไปว่า ใน 5-10 ปีที่ผ่านมาน้ำหนักเราเปลี่ยนแปลงไหมถ้าคิดว่าใน 5-10 ปีที่ผ่านมาน้ำหนักเรามันเปลี่ยนแปลง มันเพิ่มขึ้นทีละนิดแสดงว่าอันเนี้ย เลือกที่รับประทานไม่เป็นนะฮะดังนั้น เรารู้อยู่แล้วแหละครับว่าการออกกำลังกายมันดีการกินที่ดีมันก็จะช่วยลดน้ำหนักได้การนอนที่เพียงพอวันละ 7-9 ชั่วโมงมันก็ช่วยลดการ ป้องกันไม่ให้เราอ้วนได้นะครับ แต่ผมอยากจะมองอย่างนี้ว่า หากคนที่น้ำหนักเกินเราบอกท่านว่าให้ท่านไปพยายามออกกำลังกาย หักโหมเลยท่านจะเหนื่อยนะปวดเข่าปวดข้อผมมองว่า ใน7วันเราออกกำลังกาย3ครั้งก่อน2ครั้งก็ได้ครั้งก็ได้วิ่งไม่ไหวก็เดินนะฮะ เดินสลับวิ่งเริ่มเก่งขึ้นก็เดิน2นาที เดิน3นาทีวิ่ง1นาทีสลับกันไปจนเรารู้สึกว่า เราไหวที่จะวิ่งมากขึ้นนะครับหรือถ้าเข่ามันปวดจริงๆก็ไปปั่นจักรยานหรืออาจจะไป สร้างกล้ามเนื้อบริเวณต้นขาอะไรเงี้ยทำ squat ทำ bodyweight training ก็ได้มันมีวิธีการที่หลากหลายสำหรับคนที่ปวดเข่าหรือแม้แต่นั่งออกกำลังกายก็มีออกกำลังกายคือทำให้ท่านเหงื่อออกได้ สิ่งเหล่านี้ ค่อยๆทำครับแต่ที่สำคัญกว่าคืออะไรคือการกินที่ถูกต้อง ปัจจุบันเราต้อง เลิกใช้คำว่าเลี่ยง เลือกที่จะให้ถูกหรือเลือกที่จะไม่กินอะไรบางอย่างที่มันจะทำให้เราน้ำหนักตัวเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็จะต้องใส่องค์ความรู้ครับว่าที่ผ่านมา อาจจะมีองค์ความรู้ที่ยังไม่ชัดเจนมากแต่ปัจจุบันก็มีองค์ความรู้ที่ชัดเจนขึ้นนะครับเรื่องของการคำนวณคาร์โบไฮเดรตที่เหมาะสมกับน้ำหนักตัวของเราแต่ละคนนะครับ เราก็จะต้องเรียนรู้ครับว่าเอ๊ะแล้วคาร์โบไฮเดรตคืออะไรนะครับคาร์โบไฮเดรตอยู่ในไหนบ้างนะฮะคาร์โบไฮเดรตอยู่ในเครื่องดื่มที่มีรสชาติหวานที่เราชอบทานกินแล้วมันชื่นใจนั่นแหละฮะมีคาร์โบไฮเดรต ข้าวสวยข้าวเหนียวนะครับผัดที่เป็นเส้นหมี่ เส้น ก๋วยเตี๋ยวเส้นขนมจีนพวกนี้ก็เป็นคาร์โบไฮเดรตหมดนะครับขนมปังทุกอย่างก็คือคาร์โบไฮเดรตหมดคือสรุปครับว่า คาร์โบไฮเดรตหากินได้ ง่ายแล้วก็ เอามาทำนู่นทำนี่ให้เรารู้สึกอยากกินก็ทำได้หลายรูปแบบมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าในแต่ละวันเรารับคาร์โบไฮเดรตเข้าไปมากนะครับโปรตีน หาได้ยากกว่าราคาก็อาจจะสูงกว่านะครับบางครั้งเราก็ต้อง เลือกแล้วก็สมดุลมันให้ได้นะครับว่าคาร์โบไฮเดรตเรากินเท่านี้ส่วนโปรตีนเราควรกินเท่านี้ส่วนเพื่อที่จะทำให้เรารู้สึกว่าไม่ได้เหมือนคนอดอาหารปริมาณที่รับเข้าไปก็อาจจะใกล้ๆเคียงนะครับ ทำให้เรารู้สึกว่าหิวจนทรมานนะครับก็ค่อยๆปรับร่างกายไปนะครับพระพุทธเจ้าบอกไงครับพระพุทธเจ้าบอกว่ามัตตัญญุตา จะภัตตัสสมิงครับชาวพุทธต้องเป็นผู้บริโภคแต่พอประมาณนะอันนี้คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้วก็อยู่ในบทโอวาทปริโมกข์ซึ่ง หากเรารู้จักประมาณในการบริโภคก็จะทำให้เรา ไม่อ้วนจนเกินไปบางคน ถูกสอนมางี้ฮะต้องกินอิ่มฮะต้องกินจนอิ่มไอ้คำว่ากินจนอิ่มเนี่ยคือ มันยิ่งเราอายุมากขึ้นเราก็ต้องกินให้น้อยลงนะครับเพราะว่าเมื่อไรเราแก่ขึ้น ขบวนการเผาผลาญในร่างกายมันลดลงหากเรากินเท่าเดิมเราจะอ้วนขึ้นนะครับแล้วก็ อีกศาสนาหนึ่งอิสลามก็สอนเหมือนกันสอนเรื่องว่าควรกินแค่ 70% นะเขาบอกว่าอีก 30% เหลือให้เพื่อนร่วมโลกกินบ้างนะดังนั้น การกิน 80 90 100% กินจนอิ่ม ไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีนะครับทุกคนคงจะเคยผมเหมือนกันถ้าไปงานเลี้ยงแล้วกินติดต่อกันหลายวันน้ำหนักขึ้นเหมือนกันฮะกลับมาก็จะต้องมาควบคุมคาร์โบไฮเดรตต้องมาวิ่งออกกำลังกายเพื่อที่จะ control นะครับ แล้วการลดน้ำหนักดีกับโรคอะไรบ้างเขาบอกว่าหากเป็นเบาหวานนะครับ ตอนนี้ทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้เป็นเบาหวานอยู่ไหมฮะ ใช่ไหม เป็นบ้างไม่เป็นบ้างนะเขาบอกว่าคนเป็นเบาหวานถ้าลดน้ำหนักได้ 15% ของน้ำหนักวันนี้นะฮะ เบาหวานหายครับ นะครับถ้าวันนี้เราหนัก80 กิโล เราลด 15% ของ 80 กิโลเท่าไหร่ฮะ10 โล 12 โล 12 13 โล อันนี้โรคหายนะครับถ้าลดได้12 กิโลท่านจะ แต่มันไม่ใช่ว่าจะแหมเดือนเดียวมันจะลง12 โลเนาะมันก็จะค่อยๆท่านก็ต้องตั้งเป้าครับปีหนึ่งขอสัก2 โลท่านใช้เวลา 5-6 ปีเบาหวานก็หายได้นะครับแต่ท่านต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าวันนี้ 80สิ้นปีหน้าท่านจะต้องเหลือ 78 ให้ได้แล้วเดี๋ยวหมอก็จะค่อยๆขยับยาลงให้เองเรื่อยๆนะครับถ้าเดือนหนึ่ง12 โลเลยคงไม่ทันนะน้ำตา ในเลือดต่ำท่านก็จะช็อกท่านก็จะรู้สึกกลัวการลดน้ำหนักนะซึ่งอันนี้สามารถทำได้ดีกับโรคอะไรอีกดีกับคนที่นอนกรนบ่อยๆจนทางเดินหายใจอุดกั้นนะครับ ดีกับอะไรคนเข่าเสื่อมครับ คนเข่าเสื่อมเนี่ย ถ้าไม่อยากผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าก็ลดน้ำหนักเลยฮะ 15% นะครับของน้ำหนักตัวท่านก็จะ ถามว่าเสียงข้อเข่าก๊อบแก๊บยังได้ยินไหมได้ยินฮะแต่ท่านไม่ได้ นะครับนั่นคือข้อดีดีกับอะไรอีกอะไขมันเกาะตับนะครับใครที่มีไขมันเกาะตับอัลตราซาวด์แล้วโหตับสีขาวเลยนะครับ อันนี้ก็จะดีนะครับ ดีกับอะไรอีกพวกโรคกรดไหลย้อนนะครับคนที่ควบคุมน้ำหนักดีกินพอประมาณกรดไหลย้อนจะไม่ถามหาในนี้ถ้ามีใครรู้สึกตัวเองกิน1ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงหลังกินแล้วรู้สึกท้องอืดมากเลยนะครับอันนี้คือกรดไหลย้อนแล้วท่านก็ลดปริมาณการกินลงนะครับกรดไหลย้อนก็หายได้เหมือนกันนะครับความดันก็หายเหมือนกันนะน้ำหนักตัวทุก10กิโลที่ท่านลดความดันก็จะหายไป10ถึง20หน่วยท่านก็ลดยาได้อีกเหมือนกันนะครับโอเคครับก็ทั้งหมดนี้เป็นเทคนิคสั้นๆนะครับที่ผมมองว่าการคุมน้ำหนักตัวเป็นเรื่องที่โบราณมากแต่ วันนี้เรามาบอกกันว่าแล้วการลดน้ำหนักมันทำให้โรคอะไรหายได้บ้างมันทำให้ท่านสุขภาพดีได้อย่างไรนะครับ ต้องจำไว้ครับยิ่งแก่ต้องยิ่งตัวเล็กลงนะครับเพราะทุก10ปีที่เราแก่ขึ้นเราจะเตี้ยลง10ปีจะเตี้ยลง1เซน1เซนตัวเราเล็กลงน้ำหนักเราก็ต้องเล็กลงนะครับต้องลดลงเหมือนกันนะครับก็การนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ให้ความสนใจและเข้าเกียรติในเข้าได้ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะครับเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลินิกควบคุมน้ำหนักของเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งครับที่จะช่วยทำให้ คนชลบุรีคนนาป่าบริเวณนี้นะครับ ได้บอกต่อและได้แชร์นะครับที่จะทำให้น้ำหนักตัวเองนั้น ไม่เพิ่มขึ้นนะครับอีก10ปีข้างหน้าน้ำหนักก็จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับก็ขอให้งานในวันนี้ครับเป็นไปด้วยความราบรื่นนะฮะและบรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการครับ
5 4 3 2 1ท่านสแกนนิ้วมือแล้วนะคะ เปิดบริการคลินิกปั้นหุ่นศูนย์อนามัยที่ 6 ชลบุรีอย่างเป็นทางการค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
1 2 3
ได้ไหมคะ หุ่นดีอาใครมีกล้ามโชว์กล้ามค่ะ ใครมี LS โชว์ LS ให้หน่อยค่ะพิตตี้ พิตตี้ LS หน่อยได้ไหมคะอ่ะอีกรูปหนึ่งนะคะอ่ะโชว์
รอตรงนี้ด้วย
LS ค่ะ 06 โอเค 1 2 3 1 2 3 แต่กล้องสักครู่นะคะ วันนี้เรามีการถ่ายทำ โชว์ LS หน่อยค่ะคุณแม่ เออ 1 2